ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 250 ชั้น 5 ของเจดีย์สูงเครื่องรางวางเรียงรายเต็มไปหมด ลู่ฝานเดินช้าๆท่ามกลางเครื่องรางต่างๆนานาเล่นเครื่องรางต่างๆไปทั่ว สำหรับผู้ฝึกชีผู้กันหมึกกระดาษแท่นฝนหมึกภาพวาดมุกหม้อล้วนเป็นเครื่องรางได้ทั้งนั้น ดาบหอกกระบี่ง้าวก็มีเหมือนกันแต่จำนวนน้อยมาก คิดว่าผู้ฝึกชีคงไม่ค่อยเลือกของพวกนี้มาเป็นเครื่องรางของตัวเองนั่นเป็นของของนักบู๊ เจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ฉันกินเครื่องรางที่นี่ได้ไหมของดีทั้งนั้นเลย เจดีย์เสวียนเก้ามังกรโผล่ออกมาเองแสงกระพริบวิบวับเหมือนอยากกินของพวกนี้มาก ลู่ฝานพูดว่าฉันน่าจะเอาได้แค่ชิ้นเดียวแต่ดูเหมือนที่นี่ไม่มีเครื่องรางที่ดีเป็นพิเศษล้วนเป็นของธรรมดาทั้งนั้นถ้าแกอยากได้ก็หากินเองสักชิ้นสิ เจดีย์เสวียนเก้ามังกรผิดหวังเล็กน้อยแค่อันเดียวเองเหรอก็ได้ดีกว่าไม่ได้อะไรเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ฉันต้องการหม้อใบนั้น เงาเจดีย์เสวียนเก้ามังกรแสงออกมาส่องไปยังเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายข้างหน้าลู่ฝาน นั่นเป็นหม้อเล็กๆใบหนึ่งเป็นหยกทั้งชิ้นด้านบนมีลายไฟสีม่วง ลู่ฝานหยิบหม้อขึ้นมามองไม่กี่ทีแล้วพูดว่า ของชิ้นนี้ดีมากเลยเหรอ เจดีย์เสวียนเก้ามังกรยิ้มแล้วพูดว่าก็ไม่ดีเท่าไรหรอก แต่พลังที่แฝงอยู่ในของชิ้นนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ เอามันนี่แหละเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ฉันจะกินแล้วนะ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าออกไปค่อยว่ากันดูเหมือนเขาต้องลงทะเบียนด้วยนะ เจดีย์เสวียนเก้ามังกรขานรับเบาๆจู่ๆมันพูดว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่มีคนมา เมื่อพูดจบเจดีย์เสวียนเก้ามังกรหายไปจากมือลู่ฝาน ลู่ฝานหันไปมองเห็นผู้อาวุโสชุดคลุมแดงสองคนเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เจอลูกหลานตระกูลหัวมาไม่น้อยลู่ฝานพอรู้อยู่บ้างในตระกูลหัวคนที่สามารถใส่ชุดคลุมแดงได้ฐานะไม่ธรรมดาทั้งนั้น ผู้อาวุโสสองคนนี้คนหนึ่งสูงคนหนึ่งเตี้ยรูปร่างอ้วนกับผอม ผู้อาวุโสรูปร่างผอมสูงไว้เคราแพะมีไฝตรงหว่างคิ้วเป็นไฝห้าแฉกด้วย ผู้อาวุโสรูปร่างอ้วนเตี้ยลูกตาดำข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งใบหน้าเคร่งขรึมถือลูกเหล็กทรงกลมอยู่ในมือ2 เม็ด ลู่ฝานมองผู้อาวุโสทั้งสองแล้วทำความเคารพเล็กน้อยตอนนี้ธรรมเนียมประเพณีของเขาไม่ขาดตกบกพร่อง ผู้อาวุโสชุดคลุมแดงสองคนมองเขาอย่างประหลาดเล็กน้อยในความทรงจำของพวกเขา ไม่มีคนชื่อลู่ฝานเลย ผู้อาวุโสรูปร่างผอมสูงขมวดคิ้วพูดว่าเมื่อกี้นายฝึกวิชาอาทิตย์ลุกโชนที่ชั้น 4เหรอ ลู่ฝานตอบว่าใช่ผู้อาวุโสทั้งสองมีเรื่องอะไรเหรอ ผู้อาวุโสทั้งสองมองหน้ากันผู้อาวุโสรูปร่างอ้วนเตี้ยพูดว่านายรู้จักเราสองคนไหม ลู่ฝานส่ายหน้าเบาๆผู้อาวุโสรูปร่างผอมสูงพูดว่าเราคือหัวหน้าภายในของตระกูลหัว ฉันอยู่อันดับที่ 8ส่วนเขาอยู่อันดับที่ 9 ลู่ฝานพูดอย่างตกใจว่าหัวหน้า8หัวหน้า9ไม่ใช่สิฉันจำได้ว่าผู้อาวุโสหัวตันซูคือหัวหน้า9ผู้อาวุโสรูปร่างอ้วนเตี้ยพูดว่าเราเป็นหัวหน้ารุ่นก่อนเขาเป็นหัวหน้าคนปัจจุบันฉันชื่อหัวเจอเขาชื่อหัวทรงคนแก่อย่างพวกเราลงจากตำแหน่งแล้ว ตอนนี้ใช้ชีวิตยามชราอยู่ในตระกูลไอ้หนุ่ม ในเมื่อนายรู้จักหัวตันซูงั้นนายเป็นอะไรกับเขา แล้วนายชื่ออะไร ลู่ฝานตอบว่าฉันชื่อลู่ฝานผู้อาวุโสหัวตันซูเป็นคนพาเข้ามาผู้อาวุโสหัวตันซูเห็นความสำคัญให้เป็นองครักษ์ส่วนตัวของเขา ตอนนี้มาเรียนรู้เรื่องพื้นฐาน หัวทรงยิ้มแล้วพูดว่าเรื่องพื้นฐานหรืออาทิตย์ลุกโชนไม่ใช่เรื่องพื้นฐานนะ เมื่อกี้นายฝึกอาทิตย์ลุกโชนสำเร็จจริงเหรอ หัวเจ๋อก็พูดด้วยใบหน้าตื่นเต้นโชว์ให้เราดูหน่อยสิ ลู่ฝานมองทั้งสองคนเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ เปลวไฟปรากฏบนฝ่ามือลู่ฝานมิติรอบๆมีเสียงแตกหักดังขึ้นเบาๆลูกไฟสีทองสว่างสะดุดตามากทัดเทียมกับแสงอาทิตย์เลย ผู้อาวุโสสองคนยื่นมือมาสัมผัสแล้วพูดอย่างตกใจพร้อมกันว่าอาทิตย์ลุกโชนจริงด้วย หัวเจ๋อพูดด้วยสีหน้าตื่นเต้นนายเข้าตระกูลหัวมาเมื่อไร1 หรือ 2 เดือน ลู่ฝานลูบจมูกแล้วพูดว่าวันนี้ หัวทรงชะงักไปทั้งตัวเขาพูดเสียงดังว่าอะไรนะวันนี้เหรอ นายกำลังล้อเล่นอยู่หรือไง หัวเจ๋อพูดด้วยสีหน้าเหยเกลู่ฝานลูกหลานตระกูลหัวของเราพูดล้อเล่นไปเรื่อยไม่ได้นะบอกความจริงมาว่าเมื่อไร ลู่ฝานพูดอย่างราบเรียบว่าวันนี้ไงผู้อาวุโสทั้งสองไปถามผู้อาวุโสหัวตันซูได้เลย หรือถามผู้ฝึกชี่หัวชัยที่พาฉันเข้ามาก็ได้ หัวเจอใบหน้าไม่อยากเชื่อเขาพึมพำว่าอย่าบอกนะว่าในใต้ล่านี้มีอัจฉริยะจริงๆหัวทรงพูดเสียงดังว่าฉันไม่เชื่อ นายตามฉันมา ฉันจะถามให้ชัดเจน พูดพลาง หัวทรงดึงลู่ฝานเดินออกไปด้านนอก ลู่ฝานเดินตามออกไปโดยไม่สามารถพูดอะไรได้ ทั้งสามมาถึงเจดีย์ชั้นหนึ่งอย่างรวดเร็วลู่ฝานถือโอกาสเรียกหลิงเหยาหลิงเหยาถือชุดคลุมที่เลือกเสร็จแล้วเดินเข้ามาอย่างไวเธอถามว่ามีอะไรเหรอ ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าเหมือนจะทำเกินขอบเขตไปหน่อยหลิงเหยาตระหนกขึ้นมาทันที เธอส่งเสียงกระแสจิตจะหนีออกไปไหม ลู่ฝานส่ายหน้าเบาๆน่าจะเป็นเรื่องดี กลุ่มคนรออยู่นอกเจดีย์สูงนานแล้ว เห็นพวกลู่ฝานเดินออกมาพวกเขาอุทานอย่างตกใจว่านี่ใครกันทำไมไม่เคยเห็นเลย ผู้อาวุโสหัวทรงกับผู้อาวุโสหัวเจ๋อดึงเขาทำไมอย่าบอกนะว่าคนที่เพิ่งทะลุระดับเมื่อกี้คือเขา หัวทรงตะโกนเสียงดังหัวใช้ออกมา หัวชัยรีบวิ่งออกมาจากกลุ่มคนกลัวจนเหงื่อแตกทั้งหัวท่านแปดเกิดอะไรขึ้น เด็กคนนี้ไม่รักษากฎเหรือท่านแปดวางใจได้เลย ฉันจะไล่เขาออกไปเดี๋ยวนี้เขาเพิ่งมาเองหัวตันซูพาเขามาไม่เกี่ยวกับฉันนะ หัวทรงตบหัวเขาแล้วตวาดว่าไล่เหรือใครกล้าไล่เขาฉันจะเอาชีวิตคนนั้น หลังจากนั้นหัวทรงหันมามองลู่ฝานนายเพิ่งมาวันนี้จริงด้วย เมื่อก่อนนายเคยฝึกวิชาอาทิตย์ลุกโชนไหม ลู่ฝานยิ้มแย่แล้วพูดว่าเพิ่งมาวันนี้เอง เมื่อก่อนฉันไม่เคยฝึกวิชาอาทิตย์ลุกโชนจริงๆแต่ฉันพอรู้วิชาเกี่ยวกับไฟอยู่บ้าง หัวเจอลูกเคราแพ้ของตัวเองแล้วพูดว่าฝึกอาทิตย์ลุกโชนสำเร็จในวันเดียวพรสวรรค์เช่นนี้พูดได้เพียงว่าไร้เทียมทาน เมื่อลูกหลานตระกูลหัวที่อยู่รอบๆได้ยินคำพูดเขาทุกคนพากันอึ้งมองลู่ฝานอย่างตกตะลึง หัวเจอพูดเสียงดังว่าเด็กลู่ฝานหัวตันซูให้นายไปเป็นองครักษ์ส่วนตัวใช่ไหมฉันจะบอกว่าไม่ต้องไปแล้ว ฉันหางานดีๆให้นายเอง หัวทรงตบขาแล้วพูดว่าใช่คนแบบนายไปเป็นผู้ดูแลให้เขาเสียของเปล่าๆเดี๋ยวฉันไปพูดกับเขาให้เองหัวเจอนายพาเด็กคนนี้ไปก่อน หัวเจอสะบัดมือเรือสีแดงเพลิงปรากฏตรงหน้าเขาพูดเสียงดังว่าลู่ฝานขึ้นมาหลิงเหยาดึงเสื้อลู่ฝานแล้วพูดว่าจะไปไหนเหรอพวกเขาจะหางานอะไรให้นาย ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าไม่รู้ แต่ฉันมีลางสังหรณ์ว่าน่าจะเป็นงานที่ฉันชอบมากแน่นอน พูดพลางลู่ฝานจับมือหลิงเหยาขึ้นมาบนเรือ ทันใดนั้นแสงสีแดงเพลิงกระพริบมุ่งหน้าไปยังเขาเทียนนู่ หมู่บ้านตระกูลหัวบนไหล่เขาต้นไม้เขียวชอุ่ม บ้านไม้เนื้อแข็งเรียงรายติดกัน ห้องพวกนี้เป็นของหัวตันซูทั้งหมดมีทั้งหมด8ห้องแยกไว้เลี้ยงดูภรรยาทั้ง8คนของเขา หัวตันซูที่เพิ่งกลับมาเตรียมมีอะไรกับภรรยาคนที่7ของเขาสักรอบยังไม่ทันเดินเข้าประตู ก็เห็นแสงสว่างจากไกลๆเกิดอะไรขึ้นอีก หัวตันซูขมวดคิ้วลังเลครู่หนึ่งแต่ไม่ได้ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยังไงตาเฒ่าในตระกูลก็เยอะแยะไปหมด ฉันไปหรือไม่ไปก็ได้ หัวตันซูยักไหล่แล้วเดินเข้าไปในห้องจากนั้นปิดประตูลง หลังผ่านไปครู่หนึ่งแสงหนึ่งร่วงลงจากฟ้ากระแทกลงบนพื้นเป็นคุณท่านหัวทรง หัวตันซูออกมา หัวทรงตะโกนเรียกเสียงดัง หัวตันซูรีบสวมเสื้อผ้าแล้วเดินออกมาเมื่อเห็นหัวทรงใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวขึ้นมาทันที คุณท่านทรงมาที่นี่ทำไมเหรอ แม้เรื่องดีๆของหัวตันซูถูกก่อกวนแต่เขาไม่กล้าอาละวาด หัวทรงพูดเสียงดังว่าหัวตันซูนายนี่จริงๆเลย นายพาเด็กชื่อลู่ฝานกลับมาใช่ไหม หัวตันซูอึ้งไปจากนั้นพูดอย่างตกใจว่าลู่ฝานเหรอลู่ฝานทำไมเหรอเขามาตระกูลหัววันแรกก็ก่อเรื่องเลยเหรอ หัวทรงพูดว่าก่อเรื่องเหรอใช่มั้ง เขาก่อเรื่องใหญ่เลยล่ะ หัวทรงกลั้นไม่ให้ขำออกมา ใบหน้าหัวตันซูเต็มไปด้วยความสงสัยเขาไม่เข้าใจสิ่งที่หัวทรงพูดเลย คุณท่านมีอะไรพูดมาตรงๆเลย เด็กคนนี้เป็นเด็กมีความสามารถที่ฉันเจอฉันวางแผนจะเลี้ยงดูเขาให้เป็นหัวหน้าองครักษ์ส่วนตัวของฉันในอนาคตอาจเป็นหนึ่งในหัวหน้าภายนอกของตระกูลหัวคุณท่านอย่าบอกนะว่าเขาเพิ่งมาก็จะโดนกฎของตระกูลหัวแล้ว หัวทรงเดินเข้ามาหัวเราะร่าแล้วตบไหล่หัวตันซูเปล่าเปล่าฉันชอบเด็กนั่นมากเหมือนกันเข้าตระกูลหัวมาวันแรกก็พุ่งไปถึงชั้น5ของเจดีย์สูงแล้ว เรียนรู้ธรรมเนียมและวิชาได้ดีเลยแม้แต่อาทิตย์ลุกโชนเขายังฝึกสำเร็จเลย หัวตันซูเบิกตาโต้หัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคุณท่านว่าอะไรนะอาทิตย์ลุกโชนวิชาอาทิตย์ลุกโชนน่าเหรอ หัวทรงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มยื่นนิ้วออกมาหนึ่งนิ้วแล้วพูดว่าใช่อาทิตย์ลุกโชนคาดไม่ถึงสินะเด็กที่เพิ่งมาใหม่วันแรกก็ฝึกวิชาอาทิตย์ส่องแสงสำเร็จแล้ว ฉันคิดว่าไม่นานเจ้าบ้านคงมอบแซ่ให้เขาและให้อยู่ในตระกูลหัวตันซูในหาเด็กมีความสามารถให้ตระกูลจริงๆแต่ถ้าให้คนแบบนี้เป็นแค่องครักษ์ส่วนตัวของนาย เรียกว่าใช้คนไม่เหมาะสมกับงาน หัวเจอ พาเขาไป เขาเทียนนู่และจะหางานใหม่ให้เขาฉันแค่มาแจ้งนายไว้นายหาคนมาเป็นองครักษ์ส่วนตัวใหม่เถอะถ้าหาไม่ได้จริงๆฉันจะแนะนำเด็กสองคนที่มีความสามารถให้นายเจ้าบ้านจะต้องจดจำคุณงามความดีของนายเอาไว้แน่นอน หัวตันซูได้ยินว่าลู่ฝานโดนหัวเจ๋อพาตัวไปแล้วเขากระทืบเท้าแล้วพูดตำหนิว่าพวกคุณท่านเอาตัวลู่ฝานไปแล้วเหรอเอาหัวหน้าองครักษ์ส่วนตัวของฉันไปแล้วเหรอ เขาเป็นคนที่ฉันพามาเป็นเด็กมีความสามารถที่ฉันชอบคุณท่านเอาไปดูแลไม่ได้พระเจ้าพวกคุณท่านจะเอาเขาให้ใครล่ะสามตาแห่งเขาเทียนนู่หรือไอ้งั่งตันใครกล้าแย่งลู่ฝานไป ฉันจะเอาชีวิตคนนั้นคนอย่างไอ้บ้าซูไม่ใช่คนที่มาหาเรื่องได้ง่ายๆนะ พูดพลางหัวตันซูเหาะขึ้นไป หัวทรงตะโกนเสียงดังว่าหัวตันซู นายจะไปไหน เสียงหัวตันซูดังมาจากขอบฟ้า ฉันจะไปชิงคนมา เขาเทียนนู่ สายลมอ่อนพัดตามคนหินแมกมาไหลลงมาตามภูเขา เรือสีแดงห่อมาจากขอบฟ้าค่อยๆหยุดลงตรงไหล่เขาเทียนนู่ ด้านหน้ามีบันไดหินที่แกะสลักจากแร่หินสีแดงเมื่อมองออกไป บันไดแต่ละขั้นไม่เพียงแต่จะเรียบเสมอกันอีกทั้งยังสะดุดตาด้วย มีหินแปลกก้อนหนึ่งลอยอยู่ข้างแร่หิน ไม่เหมือนแร่หินสีแดงก้อนอื่นหินแปลกก้อนนี้เป็นสีขาวทั้งก้อนด้านบนสลักคำว่าหัว ลู่ฝานเริ่มตั้งแต่ตรงนี้จะไม่ให้คนหรือสิ่งของทุกอย่างลอยผ่านไม่ว่าใครมาถึงที่นี่จำเป็นต้องเดินขึ้นไป หัวเจ๋อชี้บันไดแร่หินแล้วเอ่ยขึ้น ลู่ฝานปลายตามองหินประหลาดแล้วถามว่าผู้อาวุโสจะมอบหมายงานอะไรให้ฉัน หัวเจ๋อยิ้มแล้วพูดว่าไปถึงนายก็รู้เอง ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไร เงยหน้ามองเขาเทียนนู่สูงเสียดฟ้าลู่ฝานสูดหายใจลึก ไม่ว่ายังไงได้เข้าไปในเขาเทียนนู่น่าจะเป็นเรื่องดี ทางคดเคี้ยวบนตัวภูเขานอกจากสิ่งก่อสร้างต่างๆของตระกูลหัวแล้วก็ไม่มีวิวทิวทัศน์อะไรมากมายสิ่งที่เห็นล้วนเป็นแร่หินส่องแสงสว่าง ถ้าลู่ฝานไม่รู้ว่าแร่หินคือเงินทองของประเทศตันเซิงเมื่อเขาเห็นภาพนี้คงไม่ตกตะลึงเท่าไรนัก แต่ตอนนี้ลู่ฝานอุทานในใจไม่หยุดนี่เรียกว่านอนบนกองเงินกองทองชัดๆแค่ภูเขาแร่หินลูกนี้ลูกเดียวก็ค้ำจุนตระกูลหัวได้ยืดยาวเป็นพันปีแล้ว ไม่นาน ลู่ฝานเห็นสิ่งก่อสร้างจากแร่หินขนาดใหญ่บนยอดเขารางๆแสงห้าท่าสว่างไสว หัวเจ๋อชี้สิ่งก่อสร้างหลังนั้นแล้วพูดว่าลู่ฝานนั่นคือตำหนักปรึกษาหารือของตระกูลหัว ตอนนี้นายยังไม่มีคุณสมบัติเข้าไป แต่ฉันเชื่อว่าจากพรสวรรค์ของนายต้องได้เข้าไปไม่ช้าก็เร็ว ลู่ฝานแอบจำตำหนักปรึกษาหารือหลังนี้ไว้จากนั้นเดินตามหัวเจ๋อขึ้นไปข้างบน ไม่นานสิ่งก่อสร้างโออาตระการตาหลังหนึ่งปรากฏออกมาท่ามกลางเมฆหมอก สิ่งก่อสร้างรูปร่างเหมือนเจดีย์ยาวางเรียงรายขึ้นไปบนภูเขาจนถึงตำหนักปรึกษาหารือ ผู้ฝึกชี้ชุดคลุมม่วงทองจำนวนไม่น้อยเดินทางไปมาที่นี่เหมือนเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง นี่คือศูนย์กลางของตระกูลหัวเหรอ ลู่ฝานเอ่ยถาม หัวเจ๋อพยักหน้าใช่แต่ต่อไปนายจำไว้ว่าต้องพูดว่าตระกูลหัวของเรา เพราะนายเป็นคนตระกูลหัวของเราแล้ว ลู่ฝานยิ้มแล้วพยักหน้าหลิงเหยาเดินตามหลังลู่ฝานมองซ้ายมองขวาแล้วพูดเสียงเบาว่าลู่ฝานนายดูทางนั้นสิ นั่นต้นอะไร เมื่อได้ยินเสียงหลิงเหยาลู่ฝานหันไปทางที่หลิงเหยามองเป็นไปตามคาดบนหน้าผาที่อยู่ไม่ไกลสมุนไพรนับไม่ถ้วนกองรวมกันเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง เอ็นไปมาตามลม หัวเจ๋อชี้ต้นไม้แล้วพูดว่านั่นเรียกว่าต้นยาครอบจักรวาลยาเทวดาระดับ5ลงไปแค่นายเอาเมล็ดหรือรากมาไว้บนต้น มันก็จะเจริญเติบโตได้อาจใช้เวลาสัก 2-3 ปีหรือไม่ก็หลายสิบปียาเทวดาที่นายเอามาวางไว้ในตอนแรกก็จะงอกออกมา ลู่ฝานเอ่ยชมว่าเป็นต้นไม้วิเศษจริงๆจู่ๆเสียงเจดีย์เสวียนเก้ามังกรดังขึ้นในตัว ต้นยาครอบจักรวาลในโลกนี้ยังมีของแบบนี้อยู่อีกเหรือเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ใช้ทุกวิธีเอาต้นไม้ต้นนี้มาให้ได้ ถ้ามีต้นไม้ต้นนี้อยู่ต่อไปเราจะไม่ขาดแคลนสมุนไพรอีกถ้าไม่ได้จริงๆตัดรากมันมาสักนิดก็ได้ถือว่าได้ของดีแล้วฉันช่วยเจ้านายเพาะเลี้ยงต้นยาครอบจักรวาลต้นใหม่ออกมาได้ ลู่ฝานเงียบไม่พูดอะไรแต่ในใจเต็มไปด้วยความปั่นป่วน หัวเจ๋อ นายพาใครขึ้นมาอีกแล้วเด็กคนนี้เป็นใครทำไมถึงไม่ใส่ชุดคลุมของตระกูล บนหินสีฟ้าครามขนาดใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลผู้อาวุโสคราวขาวขมวดคิ้วถาม คนมากมายที่อยู่รอบๆก็มองมาด้วยเหมือนกัน หัวเจอหัวเราะแล้วพูดว่านี่เป็นเด็กมีความสามารถที่ฉันเพิ่งหามาใหม่ตาเท่าไปเด็กคนนี้ฝึกอาทิตย์ลุกโชนสำเร็จแล้วนะ เพียงประโยคเดียวทำให้ผู้ฝึกชี้รอบๆเข้ามามุงทันที จริงเหรอตระกูลหัวมีเด็กมีความสามารถแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไอ้หนุ่มปีนี้นายอายุ30ปีเต็มแล้วหรือยังมีอาจารย์ไหม โชว์ให้ฉันดูหน่อยสิ พวกคนแก่ที่ดูเหมือนอายุ50ปีขึ้นไปเข้ามาล้อมลู่ฝานเอาไว้ ลู่ฝานมองหัวเจ๋ออย่างกลุ้มใจหัวเจ๋อยิ้มแล้วพูดว่าโชว์ให้พวกเขาดูหน่อยสิลู่ฝานต่อไปนายต้องให้พวกเขาช่วยนะ ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆคำนับแล้วพูดว่าผู้อาวุโสทุกท่าน ขออภัยหากล่วงเกิน พูดพลางอาทิตย์ลุกโชนสีทองปรากฏขึ้นในมือลู่ฝานคลื่นความร้อนอันน่ากลัวระเบิดขึ้นมาผู้ฝึกชี้รอบๆพากันถอยไปด้านหลัง อาทิตย์ลุกโชนจริงด้วย เด็กมีความสามารถเด็กมีความสามารถยอดเยี่ยมหัวเจ๋อให้เขาอยู่บนเขาเธออีก10ปีตระกูลหัวของเราจะมีผู้แข็งแกร่งเพิ่มอีกคนแล้ว ไฟในมือลู่ฝานหายไปผู้อาวุโสคราวขาวคนเมื่อกี้เดินเข้ามาพูดว่าไม่เลวจริงๆตาเท่าเจ๋อ นายพาเขาขึ้นมามีแผนอะไร หัวเจ๋อยิ้มแล้วพูดว่าแค่ช่วยหางานให้เขาเท่านั้นตาเท่าไปฝากนายด้วยนะ ตาเท่าไปมองลู่ฝานอย่างประเมินจากนั้นยิ้มแล้วพูดว่าไม่มีปัญหา ไอ้หนุ่มตามฉันมา พูดจบ ตาเท่าไปเอาสองมือไพล่หลังแล้วเดินออกไปช้าๆหัวเจ๋อพยักหน้าให้ลู่ฝานทุกคนหลีกทางให้และมองลู่ฝานพร้อมรอยยิ้มสดใส ลู่ฝานจับมือหลิงเหยาเดินตามตาเท่าไปออกไป แม้เขาไม่รู้ว่าจะมอบหมายงานอะไรให้เขาแต่ดูท่าทางคนอื่นเคารพตาเท่าไปมากไปกับเขาน่าจะถูกต้องแล้ว ตาเท่าไปเดินนำทางโดยไม่หันมามองลู่ฝานเดินตามไปติดๆไม่นานตาเท่าไปพาลู่ฝานมาถึงหน้าห้องเล็กๆห้องหนึ่งชี้ไปที่ห้องแล้วพูดว่าตั้งแต่วันนี้นายมาทำงานบนเขาเครื่องมือที่นายต้องใช้อยู่ข้างในทั้งหมด ลู่ฝานมองห้องเล็กๆแล้วขมวดคิ้วเบาๆลางสังหรณ์ไม่ดีผุดขึ้นในใจ ค่อยๆเปิดประตูห้องสิ่งที่ปรากฏในสายตาคือห้องว่างเปล่ามีเพียงไม้กวาดวางอยู่ข้างประตูหนึ่งอัน ลู่ฝานหยิบไม้กวาดขึ้นมามองตาเท่าไปอย่างไม่เข้าใจแล้วพูดว่าผู้อาวุโสนี่คือ ตาเท่าไปพูดอย่างเฉยเมยว่าใช่ตั้งแต่วันนี้นายรับผิดชอบทำความสะอาดบนเขาถ้ายังมีอะไรไม่เข้าใจมาหาฉันได้ฉันชื่อไปหยินอยู่บนเขานี่แหละ นายไปสอบถามใครดูก็ได้ ตอนบ่ายอย่าลืมทำความสะอาดห้องตัวเองให้สะอาดก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มงาน พูดจบ ตาเท่าไปเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ลู่ฝานมองไม้กวาดในมือตัวเองแล้วหัวเราะเบาๆหลิงเหยาพูดเสียงเบาว่าลู่ฝานพวกเขารู้ตัวตนของพวกเราแล้วหรือเปล่าเลยจงใจทำแบบนี้เพื่อให้เราอับอาย ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ถ้าเราโดนจับได้ น่าจะโดนทุกคนไล่ฆ่าคงไม่มากวาดขยะอยู่ที่นี่หรอก ลองยกไม้กวาดในมือเพื่อกันน้ำหนักลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าเป็นงานที่ไม่เลวจริงๆลู่ฝานลู่ฝานอยู่ไหน ขณะที่ลู่ฝานกำลังปลงกับงานใหม่ของตัวเองจู่ๆมีเสียงตะโกนดังสนั่น เงาใครบางคนพุ่งขึ้นมาบนเขาเทียนนู่เหมือนสายลมมาถึงศูนย์กลางของตระกูลหัวอย่างรวดเร็ว คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นหัวตันซูที่กำลังโมโหเดือดดาล ลู่ฝานได้ยินเสียงตะโกนถือไม้กวาดเดินไปอย่างรวดเร็ว ลู่ฝานเห็นเงาหัวตันซูยืนตระหง่านอยู่ไกลๆเขาเท้าเอวตะโกนเรียกชื่อลู่ฝาน พวกผู้ฝึกชี้ชุดคลุมม่วงทองที่อยู่รอบๆล้อมเขาไว้ทันที ไอ้บ้าซูมาเอะอะโวยวายอะไรอีก ไร้เหตุผลสิ้นดี ผู้อาวุโสคนหนึ่งตำหนิเสียงดัง หัวตันซูพูดเสียงดังว่าหัวเจอนายออกมาเลยนะ นายพาหัวหน้าองครักษ์ส่วนตัวของฉันไปไหน เอาคนคืนมาให้ฉัน หัวเจอเดินออกมาจากกลุ่มคนมองหัวตันซูที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความโมโหหัวเจอขมวดคิ้วพูดว่านายโวยวายอะไร ตอนนี้ฉันไม่ได้ดูแลหัวหน้าองครักษ์ส่วนตัวของนายแล้ว ฉันส่งเขาให้คนอื่นแล้ว หัวตันซูตวาดว่าฉันไม่สนว่าเขาเป็นใครส่งคนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะซัดเขาให้ฟันร่วงเลย เมื่อพูดจบตัวของตาเท่าไปโผล่มาข้างหน้าเขาเหมือนผี นายจะซัดใครจนฟันร่วงไม่ทราบ ตาเท่าไปพูดด้วยเสียงราบเรียบใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆด้วย เมื่อหัวตันซูเห็นตาเท่าไปเขามีสติขึ้นมาทันที ผู้อาวุโสไปหยินผู้อาวุโสเป็นคนดูแลลู่ฝานเหรอ เสียงหัวตันซูดูหวาดกลัวเล็กน้อย ลู่ฝานที่เพิ่งมาจากไกลๆยืนมองเงียบๆอยู่ด้านข้าง ไปหยินพูดว่าใช่ฉันดูแลเองทำไมจะซัดฉันจนฟันร่วงไม่ใช่เหรอลงมือสิฉันให้นายสามกระบวนท่าเป็นไง ทันใดนั้นเหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นบนหน้าผากหัวตันซู ผู้อาวุโสไปเข้าใจผิดแล้ว ฉันจะกล้าลงมือกับผู้อาวุโสได้ยังไงล่ะ รอยยิ้มบนใบหน้าไปหยินค่อยๆหุบลง จู่ๆเขายกมือขึ้นพลังแข็งแกร่งรวมตัวบนมือเขา ลู่ฝานรีบเข้ามาใกล้อยากเห็นชัดๆว่าพลังนั่นคืออะไร แต่แสงเก้าสีรวมตัวบนมือไปหยินสุดท้ายรวมตัวจนกลายเป็นแสงสีดำสีดำอันน่ากลัวนั่นเหมือนมีพลังทำลายล้างน่าสยดสยองอยู่ด้วยถึงลู่ฝานอยู่ห่างมาก แต่เมื่อเห็นพลังนี้ยังแอบกลัวเลย พลังฟ้าดินเหรอ ลู่ฝานพูดพึมพำ จู่ๆหัวตันซูรู้สึกหมดแรงไปทั้งตัว แม้เขาเป็นเซียนบำเพ็ญชี่ที่แท้จริงแต่เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าอริยปราชญ์ฟ้าดินกลับไม่มีแรงต้านทานเลย หึ ไปหยินส่งเสียงฮือเย็นชาใช้ฝ่ามือตบลงบนตัวหัวตันซูทันที วินาทีต่อมาหัวตันซูทรุดลงบนพื้นมีแสงสีดำขับกระเพื่อมเป็นวงทั้งตัว ไม่รู้จักกฎเกณฑ์บุกเข้ามาในศูนย์กลางพูดจาโอ้อวดนับวันยิ่งไม่มีคือไม่มีแปร ไปหยินมองหัวตันซูที่นอนอยู่บนพื้นแล้วพูดอย่างเย็นชา ผู้ฝึกชีคนอื่นพากันส่ายหน้าเบาๆไม่มีใครช่วยพูดแทนหัวตันซูสักคน ลู่ฝานรู้สึกว่าตัวเองทนดูต่อไปไม่ได้อีกแล้วเขารีบเดินเข้ามาแล้วพูดว่าผู้อาวุโสไปโปรดเมตตาด้วย ไปหยินหันมามองลู่ฝานแล้วหันไปมองหัวตันซูลู่ฝานคนคนนี้ก็เป็นเศษขยะบนเขาเหมือนกัน นายจัดการเถอะ พูดจบตัวของไปหยินหายไปพร้อมสายลม ผู้อาวุโสคนอื่นตำหนิหัวตันซูแล้วพากันเดินออกไป ลู่ฝานกับหลิงเหยาประคองหัวตันซูขึ้นมาแล้วพูดว่าหัวหน้าก้าวทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย หัวตันซูหน้าซีดเผือดหอบหายใจพูดว่าลู่ฝานตาเท่าไปผู้อาวุโสไปเป็นคนดูแลนายแล้วเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆใบหน้าหัวตันซูกระตุกอีกหลายครั้ง เฮ้อช่างเถอะในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ช่วยไม่ได้ นายอยู่กับผู้อาวุโสไปต้องฝึกฝนเร็วขึ้นแน่นอนคนมุ่งเดินสู่ที่สูงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วฉันไปละลู่ฝานนายต้องมาหาฉันบ่อยๆนะถือว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่เพื่อนกันอยู่แล้ว ระหว่างพูดลู่ฝานประคองหัวตันซูเดินลงเขาช้าๆลู่ฝานรู้สึกถึงความปั่นป่วนในตัวหัวตันซูเห็นได้ชัดว่าบาดเจ็บสาหัส พาหัวตันซูลงมาถึงล่างเขาเทียนนู่หัวตันซูดันมือลู่ฝานออกแล้วพูดว่าทำให้เต็มที่เถอะเขาให้นายทำงานอะไรล่ะ ลู่ฝานยกไม้กวาดที่มือซ้ายแล้วพูดว่ากวาดขยะ หัวตันซูสีหน้าเหยเกทันทีเขาเงียบอยู่นานแล้วถอนหายใจออกมาจากนั้นค่อยๆเดินออกไป ด้านหลังเขาดูอ้างว้างลู่ฝานก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีหลิงเหยาพูดว่าลู่ฝาน เหมือนหัวตันซูอยากเป็นเพื่อนกับนายจริงๆนะ ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าคงงั้นมั้งแต่น่าเสียดายฉันคงไม่ค่อยได้พูดคุยกับเขาแล้วเพราะฉันยังมีเรื่องต้องทำลู่ฝานเงยหน้ามองไปยังยอดเขาเทียนนู่แววตาดุดันขึ้นเรื่อยๆในเวลาเดียวกันภายในตำหนักประชุมหารือของตระกูลหัว ผู้อาวุโสห้ามองลูกหลานตระกูลจินที่อยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้มแต่ในตากลับมีความเย็นชา ผู้อาวุโสห้ายกแก้วชาขึ้นมาจิบเบาๆแล้วพูดว่าจินเซาเหยียน นายมาเป็นตัวแทนตระกูลจินต้องแสดงความจริงใจหน่อยสิทำไมมาถึงก็ขอประลองกับตระกูลหัวของเราเลยล่ะ จินเซาเหยียนยิ้มแล้วพูดว่าผู้อาวุโสหัวตระกูลส่งฉันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชายาประลองวิทยายุทธกับตระกูลผู้อาวุโสฉันเป็นคนเปิดเผยพูดตรงๆใกล้ถึงการต่อสู้5 ปีแล้ว5ตระกูลใหญ่ตระกูลไหนไม่ฮึกเหิมบ้างล่ะ เตรียมส่งลูกหลานอายุน้อยที่แข็งแกร่งสุดในตระกูลออกมาสู้ตัดสินกันแล้วตระกูลจินของเราก็เช่นกัน คิดว่าตระกูลของผู้อาวุโสก็ไม่ต่างกัน ด้วยเหตุนี้เจ้าบ้านจึงส่งฉันมาดู แน่นอนว่าไม่ใช่ฉันแค่คนเดียวยังมีตระกูลอื่นด้วย รอยยิ้มบนใบหน้าผู้อาวุโสห้าค่อยๆหายไป บางคำพูดถ้าพูดตรงประเด็นเกินไปก็หมดสนุก จินเส้าเหยียนหัวเราะแล้วพูดว่าฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งไม่ว่ายังไงก็โดนผู้อาวุโสหัวดูออกอยู่ดีสู้ฉันพูดออกมาตรงๆดีกว่าแบบนี้ดูได้ใจกว่าเยอะ รอยยิ้มบนใบหน้าจินเส้าเหยียนดูมีความได้ใจเหมือนชื่นชมการกระทำของตัวเองมาก ผู้อาวุโสห้าแอบแสยะยิ้มกับการแสดงออกของเขา ตระกูลจินส่งคนอายุน้อยที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมาลองเชิงนี่ดูถูกตระกูลหัวของเขาอย่างนั้นเหรอ ในใจผู้อาวุโสห้ารู้สึกโมโหเล็กน้อยแต่ไม่ได้แสดงออกมาภายนอก ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งผู้อาวุโสห้าพูดว่าเอางี้แล้วกัน อีก3 วัน ฉันให้หัวหลงชิ่งประลองกับพวกนายเป็นไง จินเส้าเหยียนพูดว่าแบบนี้ยิ่งดีแต่ฉันได้ยินข่าวลือบอกว่าลูกหลานอายุน้อยที่แข็งแกร่งสุดของตระกูลหัวไม่น่าใช่หัวหลงชิ่งใช่ไหม ผู้อาวุโสห้าโบกมือไปมาพูดว่าแค่ข่าวลือเท่านั้น อีก3 วันฉันจะสร้างสนามบนเขาเทียนนูเพื่อให้พวกนายประลองกันถึงตอนนั้นคนตระกูลหัวจะไปชมด้วย พวกจินเส้าเหยียนหน้าตาสดใสขึ้นมาทันทียืดหลังตรงแล้วพูดว่า งั้นขอบคุณผู้อาวุโสหัวมาก พวกจินเส้าเหยียนลุกขึ้นแล้วเดินออกจากตำหนัก ผู้อาวุโสห้าวางแก้วชาลงแล้วส่งเสียงฮือเบาๆจะมาเหิมเกริมในตระกูลหัวของฉันต้องดูว่าพวกนายมีความสามารถหรือเปล่า